กราบสวัสดีกันเพื่อนยินดีต้อนรับสู่ช่อง Hello Test นะครับก่อนอื่นต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับอย่าลืมไปกด subscribe ไลค์แชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องกราบผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะผมจะมาพูดถึงเรื่องราวของแนนสองใจกันเพื่อน เธอเองเคยมีผัวอยู่หนึ่งคนแล้วก็เลิกลากันไปจนปัจจุบันนี้เธอก็ไปได้ผัวใหม่กันเพื่อนอยู่กับผัวใหม่ แต่สุดท้ายท้ายสุดเธอติดใจในรสผัดกะเพราของผัวเก่าแหมไม่ใช่นะครับ ติดใจในรสสวาทของผัวเก่ากันเพื่อนติดใจในประหลัดขิกแท่งเก่าท่ากระเด้าท่าเดิมกันเพื่อน เธอก็เลยมีการติดต่อมาหาผัวเก่าอยู่เรื่อยๆกันเพื่อน แอบแซบกันแอบกินกันอยู่เรื่อยๆ โดยผัวใหม่ไม่รู้กันเพื่อน จนในที่สุดนะผัวเก่ากับผัวใหม่ก็ได้เผชิญหน้ากันกันเพื่อนเกิดศึกชิงจิ๋มทองคำขึ้นกันเพื่อน ตรงนี้เองบทสรุปจะเป็นยังไงเดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังในคลิปนี้ แต่อยากให้เพื่อนฟังจนจบแล้วเพื่อนๆจะพบโฆษณาแฮไม่ใช่นะครับพบความจริงกันเพื่อนเนื่องจากว่าฝั่งผัวเก่าก็มีความจริงอีกชุดหนึ่งฝั่งผัวใหม่ก็มีความจริงอีกชุดหนึ่งส่วนแนนเราไม่ต้องไปพูดถึงกันเพื่อนกินเต็มทั้งสองฝั่งกันเพื่อน เรื่องราวของแนนสองใจมีที่มาที่ไปยังไงแล้วบทสรุปสุดท้ายใครได้แนนไปครองมาฟังกันเลยในคลิปนี้ครับผมก่อนอื่นเลยนะครับเราไปฟังต้นสายปลายเหตุกันสักนิดหนึ่งครับเพื่อนแนนเองนะครับชื่อจริงๆก็คือชาลินีครับเพื่อนจอมตุ้มอันนี้คือนามสกุลของเธออายุ ยี่สิบห้า ปี ชื่อเล่นว่าแนนกันเพื่อน เธอพักอาศัยอยู่ที่ชั้น สี่ ของคอนโดสมชายกันเพื่อนอยู่ในพื้นที่หมู่ หก ตำบลบางกรวยอำเภอบางกรวยจังหวัดนนทบุรี นี่คือห้องพักของเธอกันเพื่อน ก่อนหน้านั้นนะเธอมีสามีคนหนึ่งชื่อเล่นว่าเสกกันเพื่อนชื่อจริงๆก็คือทินพัฒน์อุ่นอุดมกันเพื่อนอายุ สามสิบสาม ปีเสกกับแนนเองนะครับอยู่กินกันหลายปีดีดักจนมีลูกด้วยกันกันเพื่อน แต่ระยะหลังมาชักมีปัญหาสองคนนี้ก็เลยเลิกลากันไปกันเพื่อน แยกทางกันไปคนละทิศคนละทางกันเพื่อน หลังจากเลิกลากับเสกเจ๊กาเนี่ยไม่ใช่นะครับคนละเสกหลังจากเลิกลากับเสกนะครับน้องแนนเองก็มาคบหากับผู้ชายคนหนึ่งกันเพื่อน ผู้ชายคนนี้ชื่อว่าทัดภูมิเนืองแก้วกันเพื่อนอายุ ยี่สิบแปด ปี ชื่อเล่นว่าเต้ยกันเพื่อน เต้ยกับแนนก็คบหาดูใจกันมาได้สักระยะหนึ่งแล้วกันเพื่อนความรักก็เหมือนจะดีความรักก็เหมือนจะสวย แต่สุดท้ายท้ายสุดมันไม่เป็นแบบนั้นกันเพื่อน เนื่องจากว่าแนนเองนะครับมาได้ผัวใหม่แต่ยังคิดถึงผัวเก่ากันเพื่อน เจอผัวใหม่ผอมๆแห้งๆแรงมันไม่ค่อยมีกระเด้าไม่ค่อยดีหรือยังไงอันนี้ไม่แน่ใจกันเพื่อน ก็เลยมีการ missed call มีการยกหูโทรศัพท์ไปคุยกับผัวเก่านั่นก็คือเสกกันเพื่อน บอกว่าไอ้เสกช่วยมาหาหน่อยได้ไหมช่วยมาตำแตงแยงรูเดิมให้ได้ไหม ตรงนี้เองแนนคิดถึงมากๆกันเพื่อนแนนเองอาจจะอยู่ห้องเลี้ยงลูกแบบชิวๆก็เลยเหงาก็เลยเงียนก็เป็นไปได้กันเพื่อนแนนก็เลยต้องการหาคนมาเยียวยาหาคนมาดูแลกันเพื่อนเนื่องจากว่าตัวของเต้ยจะออกไปทำงานทุกวันกันเพื่อนไม่ค่อยมีเวลาอยู่ห้องไม่ค่อยมีเวลาดูแลแนนแนนก็เลยต้องการคนมาดูแลกันเพื่อนบางครั้งบางคราวนะเต้ยกลับมาจากทำงานเห็นแนนตูดเปียกๆตูดแฉะๆเต้ยก็มีการถามกันเพื่อนว่าไปทำอะไรมาตูดถึงเปียกตูดถึงแฉะแนนเองก็ปฏิเสธกันเพื่อนแม้ว่าเต้ยจะรู้อยู่ลึกๆว่างานนี้อาจจะมีการหลอยด่ากันแต่เต้ยก็ทำอะไรไม่ได้กันเพื่อนแนนเองก็ปฏิเสธเรื่อยมากันเพื่อนแม้ว่าตัวเองจะกินอยู่สองทางแม้ว่าตัวเองจะมีการแบ่งใจไปให้ผัวเก่าตรงนี้เองเต้ยยังจับไม่ได้แนนไหลไปเรื่อยโกหกไปทั่วกันเพื่อนแนนเองไม่ใช่โกหกแค่เต้ยกันเพื่อนแนนยังไปโกหกผัวเก่านั่นก็คือเสกกันเพื่อนว่าเลิกกับเต้ยกันเพื่อนเสกเองก็ไม่รู้นะครับว่าแนนยังคบหาดูใจอยู่กับเต้ยกันเพื่อนเสกเองมาหาแนนบ่อยๆที่ตึกแห่งนี้ที่พักของแนนกันเพื่อนถึงขนาดว่าคนในตึกนะครับคิดว่าเสกเนี่ยเป็นญาติกับแนนกันเพื่อนเพราะคนในตึกรู้อยู่แล้วว่าแนนเนี่ยมีผัวเป็นเต้ยกันเพื่อนเสกเองเวลามาหาแนนที่ตึกก็มาอุ้มลูกไปเล่นกันเพื่อนตรงนี้เองเป็นเด็กผู้หญิงหนึ่งคนผมไม่แน่ใจว่าตรงนี้เองเป็นลูกของเต้ยหรือว่าลูกของเสกกันเพื่อนเป็นเด็กผู้หญิงอายุประมาณสามขวบอยู่กับแนนกันเพื่อนเสกก็อุ้มเด็กผู้หญิงคนนี้นะครับเดินทั่วตึกกันเพื่อนพาไปซื้อขนมพาไปซื้อลูกอมพาไปซื้อน้ำกันเพื่อนอุ้มลูกเสร็จแล้วเวลาเอาลูกมาส่งที่ห้องเวลาเอาลูกเข้าไปในห้องก็กล่อมให้ลูกหลับแล้วก็อุ้มแม่ต่อกันเพื่อนอุ้มแนนเดินรอบห้องกันเพื่อนเป็นท่าลิงอุ้มแตงร้องอีไตอีไตแง่ไม่ใช่นะครับนะออกแนว เอ วี สังงันกันเพื่อนอุ้มแนนเดินทั่วห้องกันเพื่อนไม่รู้ว่าเล่นอะไรกันกันเพื่อนตรงนี้เองก็อุ้มไปเรื่อยๆกันเพื่อนแนนเองกินของผัวใหม่ไม่อร่อยกินของผัวใหม่ไม่อิ่มก็เลยหันมากินปลัดขิกแท่งเก่าของผัวคนเดิมกันเพื่อนนี่คือความสัมพันธ์ของสามคนนี้กันเพื่อนแอบหลอยกินกันไปกันมาไม่รู้ว่าใครรู้บ้างไม่รู้ว่าใครรู้แบบไหนกันเพื่อนผัวคนเก่าอาจจะรู้ว่าแนนยังคบกับผัวคนใหม่หรือว่าผัวคนใหม่อาจจะรู้ว่าแนนไปหลอยผัวคนเก่าก็ไม่แน่ใจตรงนี้กันเพื่อนแต่สุดท้ายท้ายสุดเหตุการณ์ปลายบานเนี่ยไม่ใช่กระเจียวนะครับนึกว่าดอกเห็ดกันเพื่อนแต่สุดท้ายท้ายสุดเหตุการณ์บานปลายก็เกิดขึ้นกันเพื่อนช่วงวันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคมปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ช่วงเวลาประมาณ สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีตรงนี้เองนะครับแนนมีการนัดเสกมาหาที่ห้องเหมือนเก่าเหมือนเคยกันเพื่อนบอกว่าไอ้เสกจ๋ามาตำแตงมาแยงให้หน่อยตอนนี้คันเหลือเกินเนี่ยไม่ใช่นะครับคิดถึงไอ้เสกเหลือเกินกันเพื่อนคิดถึงผัวเก่าอยากให้ผัวเก่ามาหาตรงนั้นเองเมื่อเสกได้รับโทรศัพท์เสกก็มาหาตามที่แนนบอกกันเพื่อนแต่ประเด็นสำคัญคือเต้ยไม่ได้ไปทำงานกันเพื่อนปกติแล้วเต้ยจะไปทำงานทุกวันแต่วันนี้เต้ยไม่ไปทำงานไม่รู้ด้วยเหตุผลกลใดกันเพื่อนเต้ยยังอยู่ในห้องกันเพื่อนหลังจากที่แนนรู้ว่าเต้ยผัวใหม่ไม่ไปทำงานแนนก็พยายามติดต่อหาเสกอยากให้ยกเลิกการมาหาครั้งนี้ก่อน แม้ว่าจะคิดถึงกันมากๆแม้ว่าอยากจะ something กันขนาดไหนแต่ว่าเต้ยไม่ไปทำงานมันก็ทำไม่ได้กันเพื่อนตรงนี้เองนะครับแนนก็พยายามติดต่อหาเสกอยู่หลายครั้งหลายคราแต่ติดต่อไม่ได้กันเพื่อนจนในที่สุดเสกก็มาถึงห้องกันเพื่อนตอนนั้นเองนะครับมันมีคนอยู่สี่คนในบริเวณที่เกิดเหตุกันเพื่อนหนึ่งก็คือตัวเสกกันเพื่อนสองก็คือเต้ยสามก็คือแนนสี่ก็คือลูกของแนนกันเพื่อนที่เป็นเด็กผู้หญิงอายุสามขวบสามคนนี้ก็คือเต้ยแนนและก็ลูกนะครับอยู่ในห้องส่วนเสกนะครับอยู่บริเวณนอกห้องกันเพื่อนเมื่อเสกมาถึงก็เคาะประตูกันเพื่อนก๊อกก๊อกก๊อกสิ่งที่เขาใช้เคาะไม่ใช่มือกันเพื่อนเป็นกระเจียวที่แข็งโด่ไม่ใช่นะครับเขาเคาะประตูเรียกแนนกันเพื่อนเหมือนเก่าเหมือนเคยเป็นสัญลักษณ์ที่รู้จักกันว่าพี่เสกมาแล้วกันเพื่อนตรงนี้เองแนนไม่ได้เปิดประตูให้กันเพื่อนแต่เป็นเต้ยมาเปิดประตูให้เสกกันเพื่อนแล้วก็มาประจันหน้ากันอยู่บริเวณประตูกันเพื่อนฝั่งหนึ่งคือเสกผัวเก่าฝั่งหนึ่งคือเต้ยผัวใหม่กันเพื่อนตรงนี้เองก็เลยเกิดการประทะคารมกันกันเพื่อนเต้ยเองก็ด่าเสกเสกเองก็ด่าเต้ยต่างคนต่างอ้างสิทธิ์ในจิ๋มทองคำแม้ไม่ใช่ครับในตัวแนนกันเพื่อนเสกเองก็บอกว่าแนนให้มาหาแนนจะไปอยู่กับผมส่วนเต้ยเองก็บอกว่าอยู่กับแนนโดยตลอดไม่เคยเลิกลากันตรงนี้เองมันเป็นความเข้าใจผิดของสองคนกันเพื่อนเนื่องจากว่าแนนคบสองทางมันก็เลยอีลุงตุงนางกันเพื่อนสุดท้ายท้ายสุดนะครับตัวของเต้ยก็เลยปิดประตูนี่คือคำกล่าวอ้างของเต้ยกันเพื่อนตรงนั้นเองจึงทำให้เสกหัวร้อนแบบสุดๆกันเพื่อนตัวเสกเองก็เลยโวยวายอยู่หน้าห้องมีการปาข้าวปาของมีการถีบประตูกันเพื่อนแหกปากโวยวายอยู่บริเวณหน้าห้องอยากจะคุยอยากจะเจรจาว่าจะเอายังไงกันดีสามคนผัวเมียนี้กันเพื่อนสุดท้ายท้ายสุดตัวแนนเองก็เลยไปเปิดประตูให้กันเพื่อนถือว่าเป็นการเปิดประตูเพื่อเปิดศึกแย่งชิงจิ๋มทองคำกันเพื่อนพอแนนเปิดประตูให้เท่านั้นกันเพื่อนเสกกับเต้ยเองก็เกิดการประทะกันแบบเต็มรูปแบบกันเพื่อนตรงนี้เองนะครับเสกมีมือเปล่าส่วนเต้ยเองนะครับเป็นเจ้าของห้องเขามีมีดดาบกันเพื่อนมีอีดาบยาวประมาณหนึ่งเมตรอันนี้คือรวมด้ามจับแล้วกันเพื่อนเสกเองเดินเข้ามาในห้องตัวเปล่าอาศัยใจแลกใจแต่มันไม่ใช่กันเพื่อนเต้ยเองเขามีอีดาบเขาก็ใช้อีดาบกันเพื่อนเสกเองพยายามเข้าไปต่อยเต้ยกันเพื่อนตรงนั้นเองเต้ยก็เลยเอาอีดาบสับไปที่หัวหนึ่งทีกันเพื่อนสับไปแบบเต็มแรงเรียกได้ว่าสับให้หัวแบะกันไปเลยทีเดียวกันเพื่อนตรงนี้เองเอาเสกไม่อยู่กันเพื่อนเสกก็พยายามต่อสู้กันเพื่อนพยายามจะทำร้ายตัวเต้ยอีกเหมือนเคยเสกวิ่งไปหลังบ้านกันเพื่อนไปหามีดมาเพื่อป้องกันตัวไปหามีดมาเพื่อต่อสู้กับเสกตรงนั้นเองเสกรู้อยู่แล้วกันเพื่อนว่ามีดอยู่ตรงไหนเพราะเขามาที่ห้องนี้บ่อยกันเพื่อนเขาไปเอามีดทำครัวมากันเพื่อนเพื่อนๆก็ลองนึกดูกันเพื่อนมีดทำครัวกับอีดาบใครจะชนะกันเพื่อนสุดท้ายท้ายสุดครับโดนเต้ยสับไปที่มืออีกหนึ่งชุดกันเพื่อนพอมีดหลุดมือเท่านั้นกันเพื่อนเต้ยก็เหมือนคนฟิวขาดเต้ยก็เหมือนคนหัวร้อนกันเพื่อนสับไปตามร่างกายของเสกอีกหลายสิบครั้งกันเพื่อน เรียกว่าสับเป็นหมูบะช่อเลยก็ได้ครับเพื่อนสับแบบไม่ยั้งสับแบบไม่นับครับเพื่อนตรงนี้เองทำให้เสกร้องโอดครวญด้วยความเจ็บปวดกันเพื่อนทุกครั้งที่เต้ยสับไปที่เสกเสกก็ร้องกันเพื่อนเป็นจังหวะเดียวกับโดนมีดกันเพื่อนเต้ยสับหนึ่งทีเสกก็ร้องหนึ่งครั้งกันเพื่อนโบโอยโบโอยโบโอยนี่คือจังหวะที่โดนมีดนี่คือจังหวะที่เสกร้องกันเพื่อนหลังจากที่เสกโดนมีดสับไปหลายสิบครั้งเสกก็เลยบอกกับเต้ยว่าพอพอพอกูไม่เอาแล้วจิ๋มอีแนนใครอยากได้เอาไปเลยกันเพื่อนเสกเองขอชีวิตกับเต้ยกันเพื่อนบอกว่าหยุดทำร้ายกูได้แล้วกูไม่แย่งชิงตรงนี้แล้วกูพอแล้วตรงนั้นเองก็เลยทำให้เต้ยหยุดเต้ยปล่อยกันเพื่อนแต่กว่าเต้ยจะปล่อยเสกก็อ่วมแล้วกันเพื่อนนอนจมกองเลือดอยู่ในห้องของแนนกันเพื่อนนี่คือบทสรุปสุดท้ายของศึกชิงนางครั้งนี้กันเพื่อนเสกเองนะครับเละเป็นโจ๊กกันเพื่อนเรียกได้ว่านอนหายใจรวยรินอยู่ในห้องของแนนกันเพื่อนหลังจากนั้นนะชาวบ้านร้านตลาดคนในคอนโดก็โทรแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.บางกรวยกันเพื่อนโทรแจ้งกู้ภัยมาดูเหตุการณ์มาตรวจสอบกันเพื่อนตรงนี้เองนะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจก็มากู้ภัยก็มากันเพื่อนพาตัวเสกไปส่งโรงพยาบาลบางกรวยเป็นที่เรียบร้อยแล้วกันเพื่อนเสกเองนะขณะนี้อาการปลอดภัยแล้วเพื่อนแต่ยังได้รับบาดเจ็บสาหัสอยู่เนื่องจากว่าโดนฟันทั้งตัวส่วนตัวของเต้ยเองนะครับก็ไม่ได้หนีไปไหนกันเพื่อนเขาเองก็ยืนรอมอบตัวพร้อมกับอีดาบคู่ใจกันเพื่อนเจ้าหน้าที่ตำรวจก็เลยคุมตัวเขาไปดำเนินคดีในข้อหาทำร้ายผู้อื่นจนได้รับบาดเจ็บสาหัสอันนี้เองอัตราโทษตั้งแต่หกเดือนถึงสิบปีกันเพื่อนนี่คืออัตราโทษที่เต้ยได้รับจากการกระทำครั้งนี้กันเพื่อนหลายคนอาจจะสงสัยว่าแนนไปไหนกันเพื่อนแนนเองวิ่งลงจากห้องตั้งแต่เปิดประตูแล้วกันเพื่อนอุ้มลูกลงมานั่งกินเบียร์แบบชิวๆไม่ใช่นะครับอุ้มลูกลงมาอยู่ข้างล่างตึกกันเพื่อนไม่ได้อยู่ดูเหตุการณ์แนนเองบอกว่าแนนตกใจแนนก็เลยลงมาข้างล่างกันเพื่อนฟังถึงตรงนี้เองก็อาจจะเป็นบทสรุปของเรื่องราวทั้งหมดแต่มันไม่ใช่กันเพื่อนเนื่องจากว่าญาติพี่น้องของเสกเนี่ยเขาออกมาขอความเป็นธรรมให้กับเสกกันเพื่อนเขาบอกว่าแนนเองเนี่ยมาบอกกับเสกกันเพื่อนว่าแนนเนี่ยไม่มีผัวแล้วเลิกกับผัวใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้วและประเด็นสำคัญคือแนนเนี่ยมาอยู่กับเสกในระยะหนึ่งเลยกันเพื่อนมีการโพสต์รูปลง ไอ จี มีการเอาลูกมาให้เสกอุ้มมีการมาหาเสกมีการนอนกันในห้องแล้วถ่ายรูปลงโซเชียลกันเพื่อนตรงนี้เองก็ไม่แน่ใจว่าแนนเองมาบอกเสกยังไงกันเพื่อนเสกถึงเชื่อว่าเลิกกับเต้ยกันเพื่อนตรงนี้เองก็เป็นข้อมูลอีกด้านหนึ่งแล้ววันที่เกิดเหตุแนนเองเป็นคนโทรบอกให้เสกไปหากันเพื่อนบอกว่าคิดถึงเสกเสกก็เลยไปหากันเพื่อนโดยที่เสกไม่รู้ว่าแนนมีผัวใหม่อยู่ที่ห้องครับเพื่อนตรงนี้เองก็เลยเกิดการประทะกันเกิดการตีกันขึ้นครับเพื่อนเนื่องจากเสกเองคิดว่าแนนเนี่ยไม่มีใครแล้วนะครับเขาก็เลยได้ยืนโวยวายอยู่หน้าห้องนั่นเอง นี่คือความจริงอีกด้านหนึ่งกันเพื่อนแนนเองมักจะมาหลอกเอาเงินเสกอยู่เรื่อยๆกันเพื่อนครั้งละ สองสามพัน เอาไปใช้กับผัวใหม่กันเพื่อนนี่คือวิธีการของแนนกันเพื่อนญาติพี่น้องของเสกก็เลยมองว่าแนนนี่แหละคือนางนกต่อกันเพื่อนล่อเสกให้ไปโดนฟันโดนทำร้ายกันเพื่อนอันนี้ก็เป็นข้อมูลอีกฝั่งหนึ่งกันเพื่อนส่วนเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้ก็สามารถแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาได้กันเพื่อนนี่คือจุดจบของวัวเคยค้าม้าเคยดูดแน่ไม่ใช่ม้าเคยขี่กันเพื่อนใครที่คิดว่าเป็นแบบนี้มักจะจบแบบนี้เสมอการที่เราเลิกลากับผัวเก่าเมียเก่าไปแล้วอย่าไปเกี่ยวพันกันกันเพื่อนสุดท้ายท้ายสุดหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนไม่มากก็น้อยเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาได้หากคลิปนี้ผิดพลาดประการใดต้องกราบขออภัยเพื่อนไว้ณที่นี้ด้วยอย่าลืมไปกด subscribe ไลค์แชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องกระผมด้วยขอให้เพื่อนที่เข้ามารับชมรับฟังจงมีแต่ความสุขความเจริญคิดหวังสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาอย่าเจ็บอย่าจนขอบคุณครับผม